เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชม ชั่วโมงนี้ผมโคตรสะใจ ได้กลิ่นของชัยชนะในอีกไม่ไกลเขมรมันก็คือเขมรนะครับท่านผู้ชม วินาทีนี้ต้องบอกว่า งานเข้าแล้วไง เมื่อทหารเพื่อนบ้านอยากจะโก้ อยากจะเป็นดาวโซเชียล แต่ดันทำงานพลาดมหันต์จนตะลึงไปเปิดพิกัดลับทางยุทธศาสตร์ให้ฝั่งไทยเห็นกันจะจะทั้งบาง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่มันคือความมั่นคงที่ถูกสั่นคลอนด้วยปลายนิ้วของทหารสายคอนเทนต์เพียงคนเดียว เรื่องราวสุดระทึกนี้มันแดงขึ้นมาเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนครับ เมื่อมีคลิปวิดีโอหนึ่งหลุดว่อนในโลกออนไลน์ เป็นภาพของทหารกัมพูชาที่กำลังยืนแอคท่าสุดเท่อยู่บนบันไดคอนกรีต ที่ดูเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเอี่ยมอ่อง บันไดที่ทอดยาวขึ้นไปบนเนินสูงชัน บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยป่าทึบ แต่ในคลิปนั้นไม่มีการระบุพิกัด ไม่มีใครบอกว่ามันคือที่ไหน หรือต่อให้มี ใครมันจะไปฟังภาษาเขมรออก แต่คุณคิดว่านักรบไซเบอร์ฝั่งไทยจะยอมง่าย ๆ เลยครับ ไม่มีทาง เมื่อเห็นความผิดปกติ ก็ต้องขุดคุ้ยกันให้ถึงแก่น ทีมงานสายสืบโซเชียลของเราเริ่มแกะรอยทันที ย้อนกลับไปดูโปรไฟล์ของทหารเหล่านั้น สิ่งที่พบมันน่าสนใจอย่างยิ่ง ทหารกลุ่มนี้มักจะโพสต์เช็คอิน หรือบอกเป็นนัยๆเสมอว่า พวกเขาประจำการอยู่ที่แนวรบตาควาย ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญและมีความอ่อนไหวสูง เมื่อได้เบาะแสชิ้นสำคัญ ข้อมูลก็เริ่มไหลมาเทมา ภาพถ่ายและคลิปอื่นๆของทหารกลุ่มนี้ถูกนำมาวิเคราะห์เทียบกันช็อตต่อช็อต มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าไอ้ทหารกลุ่มนี้ไม่ได้โม้ พวกมันประจำการอยู่แถวแนวรบตาควายจริง ๆ และบันไดปริศนาที่เห็นก็ต้องอยู่ในบริเวณนั้นอย่างแน่นอน คำถามต่อมาคือ บันไดคอนกรีตนี่มันสร้างไว้ทำอะไร ในพื้นที่การรบที่ตึงเครียดขนาดนี้ การสร้างสิ่งก่อสร้างถาวรอย่างบันไดปูน มันต้องมีนัยสำคัญทางยุทธวิธีอย่างแน่นอน และคำตอบก็ชัดเจนจนน่าขนลุกคือ มันถูกสร้างขึ้นเพื่อขนยุทธปัจจัย และส่งกำลังบำรุงขึ้นไปยังเนิน สามร้อยห้าสิบ เนินยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายกัมพูชาต้องการควบคุม นี่ไม่ใช่แค่บันไดธรรมดา แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ ที่ฝ่ายตรงข้ามสร้างขึ้นเพื่อหล่อเลี้ยงกำลังพลของพวกเขาในจุดที่ได้เปรียบข่มเราอยู่ มันคือการเสริมความแข็งแกร่งอย่างเงียบๆ คือการปักหมุดแสดงอิทธิพลในพื้นที่พิพาท ความลับที่พวกเขาพยายามจะซ่อนไว้ กลับถูกเปิดโปงด้วยความคึกคะนองของทหารอยากดัง เพียงแค่ไม่กี่คน แน่นอนว่าแค่ภาพบันไดลอยๆ มันยังไม่พอที่จะชี้ชัดพิกัดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะในคลิปหนึ่งแค่คลิปเดียวเท่านั้น ทหารนายหนึ่งได้ทำสิ่งที่เรียกว่า ความผิดพลาดแห่งปี เขาถ่ายคลิปย้อนลงมาจากบันได และกล้องได้แพนไปติดอาคารหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงทางขึ้นบันไดพอดี และอาคารหลังนั้นคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ฝ่ายเราต้องการ มันคือหมุดหมายสำคัญที่จะนำไปสู่การเปิดโปงพิกัดที่แท้จริงของบันไดเส้นนี้ ความลับกำลังจะถูกกระชากออกมาให้เห็นกันชัดๆ ว่าแท้จริงแล้ว พวกเขากำลังซ่องสุมและวางแผนอะไรกันอยู่บนแนวรบตาควาย แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ การค้นพบอาคารหลังนี้เป็นเพียงประตูบานแรกที่เปิดไปสู่ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่านี้ ยังมีหลักฐานเด็ดอีกหลายชิ้นที่รอการเปิดเผย และมันจะยืนยันได้ว่าบันไดเส้นนี้อันตรายกว่าที่เราคิดไว้หลายเท่า
กลับมาตามติดกันต่อกับมหากาพย์โป๊ะแตกสถานชายแดง ใน part ที่แล้ว เราทิ้งท้ายกันไว้ที่การค้นพบอาคารปริศนา ตรงทางขึ้นบันไดลับของฝ่ายกัมพูชา และนั่นคือจุดเปลี่ยนของเกมทั้งหมด วินาทีนั้นเอง ปฏิบัติการข่าวกรองจากแหล่งข้อมูลเปิด หรือที่เรียกกันเท่ๆว่า โอ เอส ไอ เอ็น ที Open Source Intelligence ของฝั่งไทยก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ นักสืบไซเบอร์ของเราไม่รอช้าครับ นำภาพอาคารที่ได้จากคลิป มาพลิกดูทุกมุม เปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงในบริเวณที่คาดว่าจะเป็นแนวรบตาควายและเนิน สามห้าศูนย์ ไล่ดูกันตาแตกทุกตารางนิ้ว และแล้วในที่สุดก็เจอ มีเพียงจุดเดียวเท่านั้น ทางตอนใต้ของเนิน สามห้าศูนย์ ที่มีอาคารลักษณะตรงกับในคลิปเป๊ะๆ ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สอดคล้องกันอย่างไม่ผิดเพี้ยน ล็อกเป้าสำเร็จ พิกัดของบันไดลับถูกเปิดโปงเป็นที่เรียบร้อย ความพยายามในการสร้างและอำพรางเส้นทางยุทธศาสตร์ของพวกเขา พังทลายลงในพริบตา แต่เดี๋ยวก่อน หลักฐานชิ้นเดียวมันอาจจะยังไม่หนาแน่นพอ คนขี้สงสัยอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ แต่ไม่ใช่สำหรับทีมงานของเราครับ เพราะนอกจากอาคารแล้ว มันยังมีหลักฐานชิ้นที่สองปรากฏอยู่ในคลิปเดียวกัน นั่นก็คือต้นไม้สูงใหญ่ที่เอียงเล็กน้อย ซึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเด่น เมื่อนำภาพจากคลิปที่ทหารถ่าย ซึ่งเราต้องกลับหัวภาพเพื่อให้มุมมองตรงกัน มาเทียบกับ Google Map ในบริเวณพิกัดที่ล็อกเป้าไว้ โอ้พระเจ้า มันมีต้นไม้ลักษณะเดียวกันเป๊ะ รูปทรงลำต้น การเอียงของกิ่งก้าน แม้แต่เงาที่ทอดยาวลงบนพื้น ก็ยังบ่งชี้ว่าเป็นต้นเดียวกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่มันคือการยืนยันซ้ำสองว่าพิกัดนี้คือของจริง เรื่องมันพลิกขึ้นไปอีกระดับครับ เมื่อเราได้ข้อมูลลับสุดยอด จากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงเวลาล่าสุด ภาพที่ Google Map ยังไม่ได้อัปเดต มันเผยให้เห็นร่องรอยที่น่าสะพรึงกว่ายิ่งกว่า ตลอดแนวเส้นทางที่คาดว่าจะเป็นบันไดขึ้นไปยังเนิน สามห้าศูนย์ นั้น ปรากฏร่องรอยการทิ้งระเบิดจากเครื่องบิน ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด มีหลุมระเบิดขนาดใหญ่ปรากฏให้เห็นอย่างน้อย สี่ หลุมในบริเวณนั้น นี่คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่ทางเดินธรรมดา แต่มันคือพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารที่กำลังคุรุ่น มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าฝ่ายไทยเองก็รู้ถึงความเคลื่อนไหวนี้ และได้ส่งของขวัญไปให้เพื่อเป็นการทักทายแล้ว การทิ้งระเบิดโจมตีในบริเวณนี้ คือการยืนยันว่าเส้นทางบันไดลับนี้ถูกใช้งานจริงโดยฝ่ายกัมพูชา เพื่อส่งกำลังขึ้นไปบนเนิน สามร้อยห้าสิบ และแน่นอนว่าฝ่ายเราไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นง่ายๆ ข้อมูลทั้งหมดนี้มันสอดประสานกันเป็นเรื่องราวเดียว จากคลิปของทหารสายคอนเทนต์ สู่การวิเคราะห์ของนักสืบไซเบอร์ฝั่งไทย และปิดท้ายด้วยหลักฐานการปะทะทางอากาศที่ชัดเจน มันทำให้เรามั่นใจได้เกินร้อยว่า บันไดคอนกรีตที่เห็น คือเส้นทางลำเลียงหลัก สู่หัวใจของเนิน สามร้อยห้าสิบ อย่างแท้จริง บางคนอาจจะแย้งว่าเคยเห็นบันไดคอนกรีตที่อื่นในแนวรบตาควายเหมือนกันนี่ ใช่ครับ มันมีอีกที่หนึ่งจริง ๆ บริเวณฐานทหารกัมพูชาที่จะขึ้นไปยังปราสาทตาควาย แต่บันไดตรงนั้นมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บันไดที่ปราสาทจะมีราวเหล็กสีเขียวตลอดแนว ซึ่งสร้างไว้สำหรับนักท่องเที่ยว ไม่ใช่สำหรับใช้ในทางทหาร แต่บันไดที่เรากำลังพูดถึงนี้ มันดิบ มันเถื่อน มันคือบันไดที่สร้างมาเพื่อการรบโดยเฉพาะ เกมนี้มันพลิกแล้วครับท่านผู้ชม จากความลับที่ถูกซ่อนไว้ใต้เงาไม้ บัดนี้มันกลับสาดสปอตไลท์ให้เห็นกันทั้งโลก แต่คุณคิดว่าความผิดพลาดของทหารกัมพูชาจะจบลงแค่ที่บันไดเส้นนี้หรอครับ บอกเลยว่าคุณคิดผิด เพราะนี่เป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้น ยังมีทหาร บี เอช คิว สายคอนเทนต์ตัวพ่ออีกคน ที่ทำเรื่องระห่ำยิ่งกว่านี้ เขาไม่ได้แค่ชี้เป้าฐานเดียว แต่เขาแจกพิกัดฐานตัวเองและเพื่อนบ้านแบบยกแผง ความวิบัติจริงๆกำลังจะเริ่มต้นใน part ต่อไป ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
ถ้าคุณคิดว่าเรื่องบันไดลับมันสุดแล้ว เตรียมจับเก้าอี้ของคุณไว้ให้ดี เพราะเรื่องต่อไปนี้มันคือความบ้าคลั่ง คือความประมาทเลินเล่อระดับหายนะ พบกับเรื่องราวของทหาร บี เอช คิว ของกัมพูชานายหนึ่ง ทหารสายคอนเทนต์ตัวโยงที่ความมั่นใจของเขาสูงเกินเพดานบิน แต่ระดับความรอบคอบกลับติดลบทะลุนรก เพจ Army Military Force Post ของไทย ได้เปิดประเด็นนี้อย่างดุเดือดครับ โดยระบุว่ามีทหาร บี เอช คิว เขมรนายหนึ่งที่ชอบทำตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ถ่ายคลิปเท่ๆ แจกของให้ทหารชั้นผู้น้อยตามแนวหน้า สร้างภาพเป็นรุ่นพี่ใจดี แต่เบื้องหลังกลับปากดีไม่เกรงใจใคร จากเดิมที่เป็นแค่ทหารอีแตะธรรมดา แต่พอได้อัปเกรดเป็น บี เอช คิว ระดับล่างเท่านั้นแหละ พ่นน้ำลายฟูมปาก ใน Facebook อาจจะยังไม่เท่าไหร่ แต่ใน Telegram นี่คือสุดๆ ปลายเดือนที่แล้ว ทหาร บี เอช คิว นายนี้ถึงกับโพสต์ข้อความสุดท้าทายด้วยความภาคภูมิใจว่า พวกเสียม คำที่เขาใช้เรียกคนไทย จะไม่มีวันรู้พิกัดของข้า เพราะโตข้าคือที่สุดแห่งความลับ โอ้โห ฟังแล้วมันน่าหมั่นไส้จริงๆ แต่เวรกรรมมันติดจรวดครับ หลังประกาศศักดาได้ไม่นาน เจ้าตัวก็พลาดเอง โดยความอยากสร้างคอนเทนต์ อยากโชว์ไลฟ์สไตล์สุดคูลเขาจึงออกจากฐานที่มั่น แล้วตระเวนถ่ายคลิปบรรยายสภาพภูมิศาสตร์รอบๆตัว ถ่ายไปเรื่อย พูดไปเรื่อย โดยที่ไม่รู้เลยว่า ทุกเฟรมทุกวินาทีที่เขาบันทึก มันคือการปักหมุดชี้เป้าตำแหน่งของตัวเอง และเพื่อนทหารให้ฝ่ายไทยเห็นแบบ Full เอช ดี ความฉิบหายมันยังไม่จบแค่นั้น จุดที่เรียกได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายกลางโซเชียลมีเดียก็คือ พ่อหนุ่มคนนี้ดันระบุเบอร์โทรศัพท์ และตำแหน่งฐานของตัวเองไว้ในคำแนะนำบน Facebook ส่วนตัว ครับ คุณฟังไม่ผิด เขาใส่พิกัดฐานตัวเองไว้ในโปรไฟล์ พร้อมด้วยเครื่องหมายยืนยันตัวตนเพื่อบ่งบอกว่าข้าคือครีเอเตอร์ตัวจริง ซึ่งข้อมูลนี้เพิ่งจะอัปเดตไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง นี่มันยิ่งกว่าสายลับสองหน้า นี่คือการส่งข้อมูลให้ศัตรูแบบถึงที่ เพจของไทยถึงกับโพสต์ขอบคุณแบบประชดประชันว่า ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่บอกพิกัดให้เสียม เพื่อนๆที่ฐานอีก เจ็ด คนคงจะภูมิใจในเจ็บจี๊ดไปถึงทรวงในแน่นอน และนี่คือพิกัดที่พ่อหนุ่ม บี เอช คิว สายคอนเทนต์ได้กรุณาแจกจ่ายให้เราแบบฟรีๆครับ พิกัดที่ หนึ่งสระน้ำทางขึ้นปราสาทพระวิหาร พื้นที่ที่ Google Map ยังไม่อัปเดต พิกัดที่ สอง น้ำตกริมถนนคอนกรีตทางขึ้นปราสาทพระวิหาร มีเฉพาะหน้าฝน และ Google Map ยังไม่อัปเดต พิกัดที่ สาม โค้งถนนคอนกรีตด้านบนทางขึ้นปราสาทพระวิหาร Google Map ยังไม่อัปเดต พิกัดที่ สี่ โค้งถนนลูกรังห่างจากปราสาทพระวิหารราว สิบสี่ กิโลเมตร และนี่คือไฮไลท์ พิกัดที่ ห้า ฐาน บี เอช คิว และทหารอีแตะทางขึ้นปราสาทพระวิหาร ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนไทยมากๆ เห็นไหมครับ จากคำพูดท้าทายที่ว่า ไม่มีวันรู้พิกัด กลายเป็นเปิดแผนที่ให้ดูแบบเรียลไทม์ความลับที่ควรจะเก็บไว้ในห้องประชุม กลับถูกนำมาประจานไว้บนโซเชียลมีเดียให้ใครก็ได้เข้ามาดู นี่คือบทเรียนราคาแพงที่ฝ่ายความมั่นคงของกัมพูชาต้องจดจำไปอีกนาน ความผิดพลาดของคนเพียงคนเดียว อาจนำมาซึ่งความสูญเสียของคนทั้งหน่วย เมื่อภาพและพิกัดเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไป โซเชียลมีเดียฝั่งไทยก็ลุกเป็นไฟ คอมเมนต์ถล่มทลายชนิดที่ว่าอ่านกันไม่ทัน ชาวเน็ตต่างเข้ามาขอบคุณสายลับจำเป็นคนนี้กันยกใหญ่ บางก็บอกว่า ขอบคุณที่แผลงตัวทำเพื่อประเทศไทยในการชี้จุด บางก็แซวว่า สมกับเป็นนักรบคอนเทนต์ของประเทศคอนเทนต์จริง ๆ ตอนนี้ชะตากรรมของทหาร บี เอช คิว นายนี้และเพื่อนร่วมฐานอีก เจ็ด เหล่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ข้อมูลที่หลุดออกไปจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในพื้นที่มากน้อยแค่ไหน และฝ่ายไทยจะใช้ประโยชน์จากของขวัญชิ้นนี้อย่างไร เรื่องราวยังไม่จบ เพราะผลลัพธ์ของการกระทำทั้งหมดนี้กำลังจะปรากฏให้เห็นในไม่ช้า ติดตามบทสรุปและผลกระทบที่จะตามมาใน part สุดท้าย
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ